สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำตาลฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลอยู่ที่ช่องน้ำตาลฟอร์ดปทุมค่ะเรารีวิวอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ ก่อนไปชมคลิปนี้นะคะ น้ำตาลฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วย ถ้าไม่อยากหาดพลาดคลิปถัดไปนะ อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วย วันนี้น้ำตาลอยู่กับเจ้าตัว XLT นะคะ เกียร์ธรรมดา 4 ประตูนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้แต่งอะไรกันไปบ้าง ค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ของเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานเอกนะคะ โดดเด่นมากๆสไตล์อเมริกานะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานเอกของชุดงาน wide body นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวโฉมหน้าใหม่ค่ะ เป็นหน้าของ F150 งาน wide body นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้กระจังหน้าใหญ่มาก ทำให้ระบายของความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD นะคะ ที่เป็นสีดำด้าน แล้วก็เพิ่มเติมเสริมหล่อนะคะ ให้ตัวกระจังหน้าโดดเด่นมากยิ่งขึ้นก็พร้อมกับไฟเม็ดสิว 3 จุดเลย เดี๋ยวมาต่อกันที่ส่วนของไฟหน้ากันบ้าง ไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าโคมเดิมโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ไฟเดิมของเขาจะไม่มีไฟ Daytime Running นะคะ เพิ่มเติมเสริมหล่อนะคะ Full Option เป็นไฟมัดแตง3ขีดนะคะ ก็ ตัวนี้เลย ไฟมัดแตง3ขีด เพิ่มไปด้วยยัด Devil Eye เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็วงแหวนรอบนอกเป็นแบบ กลมนะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วย ไฟวิ่งกลางวันนะคะ Daytime Running แน่นอนค่ะ เอกลักษณ์ของเจ้าตัว F150 นะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ไฟ LED รูปตัว C นะคะ ตัวไฟชุดไฟตัดหมอกตัวนี้มีมาให้อยู่แล้วนะคะ ในของชุด ของตัว XLT ตัวคางด้านล่างนะคะ ตัวกันแท้งก็เป็นสี เงินนะคะ ตัวนี้ก็สามารถแจ้งได้นะคะ แจ้งเซลล์น้ำตาลได้เลยว่า เซลล์น้ำตาลครับอยากได้เป็นตัวสีแดง สีดำหรือสีพื้นได้หมดค่ะ น้ำตาลทำให้ได้หมด มาดูต่อกันที่ส่วนของด้านข้างเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นงาน wide body นะคะ นี่ค่ะ ตีโป่งออกจากตัวรถนะคะ มาถึง 4 นิ้วเลยค่ะ มาพร้อมกับ ซุ้มล้อนะคะที่เป็นทรง Raptor ช่วงนี้ก็จะเป็นชุดงาน wide body ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งเลย เอาพร้อมกับ ครีบฉลาม2ครีบด้านแก้มนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของงาน wide body เช่นกัน ต่อในส่วนของช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างอันนี้น้ำตาลได้อัปเกรดมาใหม่นะคะ เปลี่ยนปีกนกเป็น Profender นะคะ แล้วก็ รองก้อน ตัวนี้รองก้อน2นะคะ ยก2นิ้ว แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคมนะคะ มาต่อที่ส่วนของเจ้าตัวล้อแม็กหล่อๆนี่เลย เจ้าตัวล้อแม็กหล่อๆนี้ก็จะมาพร้อมกับ แม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวลบ 44 นะคะ ความลึกของเจ้าตัวแม็ก แล้วก็อีกอย่างเจ้าตัวแม็กนี้เป็นของ Fuel ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับยาง MT นะคะ ตัวนี้ก็ เป็น ยางออฟโรดขนาดใหญ่นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 ทับ R20 ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยค่ะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ชายบันไดข้างนี้เป็นชายบันไดข้างเดิมนะคะ แล้วก็ ชายบันไดข้างเดิมก็จะแข็งแรงทนทานนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวชายบันไดข้างนี้ก็จะยึด เข้าต่อกับตัวชุดคัสซีของ ช่วงล่างด้วย อันนี้ก็ มาพร้อมกับ นี่เลยหูกระจกนะคะที่เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ถ้าเป็นตัวรุ่น XLT จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้พร้อมเลย ต่อกันที่ส่วนของฟิล์มกันบ้าง ฟิล์มและกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกกรองแสง 80 รอบคันนะคะ แล้วก็เจ้าตัวกระจกนี้นะคะของ Ford Ranger นะคะ ก็จะมาพร้อมกระจกนิรภัยนะคะ ขนาด 2 ชั้นนะคะ ที่จะแตกแล้วจะไม่เป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ จะเป็นแตกเป็นใยแมงมุมด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันบ้าง ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับงาน wide body เช่นกันนะคะ ก็จะตีโป่งออกมาประมาณนี้เลย ด้านหน้ายกด้านหลังก็ยกเช่นกันนะคะ ส่วนในชุดโคมไฟนะคะ ตัวนี้เป็นโคมไฟ ของ Smoke V2 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว J ตัว C นะคะ ที่ถอยติด แล้วก็ฝากาฝาท้ายตัวนี้ก็เว้นช่องกลางไว้นะคะสำหรับโลโก้ที่ติดกล้อง คร่าวๆนะคะของเจ้าตัวรถคันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวรถ XLT เกียร์ธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ พาไปชมในส่วนของภายในรถกันบ้าง ภายในรถของเจ้าตัว XLT นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ที่เดินด้ายด้วยตะเข็บสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ที่ 6 สปีดเลย มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็มาพร้อมกับ Cruise Control แล้วก็ตัว Entertainment นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอนะคะ ตัวนี้เป็นจอซิงค์ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วใน Ford นะคะ ก็จะมีในเรื่องของช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ หากเกิดกรณีอุบัติเหตุนะคะ แค่เพียงลูกค้านะคะ เสียบเข้าไปใน USB เท่านั้นเองเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวแบบใหม่ของน้ำตาลนะคะสำหรับเจ้าตัว XLT เกียร์ธรรมดาตัวนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อกับน้ำตาลได้ที่ ID Line หรือเป็น QR code นะคะของตัว LINE นะคะ ที่น้ำตาลจะขึ้นไว้สำหรับของเจ้าตัว XLT ตัวนี้นะคะ กับน้ำตาลนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ